สงกรานต์ เตชะณรงค์เคลื่อนไหวไอจีหลังโดนข่าวลือควงดาราสาวมอ ต้องบอกเลยว่าทำอาบรรดาขาเผือกหูผึ่งเมื่อทางด้านเพจเจ๊มอย108ได้ออกมาโพสต์ทิ้งปริศนาเอาไว้ว่า มีคนเห็นพี่สงควงดาราสาวมอแต่ไม่ใช่แมทไปร้านน้ำเต้าหู้แถว BTS ช่องนนทรีบ้านหน้า แค่คนรู้จักแหละ CR ข่าวบันเทิงช่อง 8 และในเวลาต่อมายิ่งทำเอาบรรดาขาเผือกต่อมกระตุกอีกครั้งเมื่อทางด้านแมทภีรนีย์ ได้ออกมาโพสต์รูปภาพในชุดไทยพร้อมกับแคปชั่นชวนสะดุดตามากๆกับแคปชั่นที่ว่าอยากเกิดก็เปิดมา จนทำเอาหลายคนอดโยงไม่ได้จริงๆซึ่งก่อนหน้านี้ทางด้านผู้จัดการส่วนตัวของแมทภีรนีย์ได้ออกมาเปิดเผยว่า ยังไม่ได้คุยรายละเอียดเรื่องนี้กับแมทเลยตอนนี้แมทอยู่กรุงเทพ และเมื่อโดนถามถึงร้านไอศกรีมที่เขาใหญ่ก็บอกเพียงว่าให้แมทออกมาตอบเองพร้อมเมื่อไร แมทจะออกมาให้สัมภาษณ์เองเอาเป็นว่าก็ใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งคิดกันไปไกลรอเจ้าตัวออกตอบอีกทีจ้า ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์เคลื่อนไหวไอจีหลังโดนข่าวลือควงดาราสาวมอ ที่ไม่ไข่แมทภีรนีย์โดยทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาแชร์สตอรี่จากเพื่อนขณะที่ได้ไปทำบุญนั่งดูนางรำอยู่ที่วัด ซึ่งก็เรียกได้ว่าลอยตัวเหนือดราม่าไปเลยจ้า